พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่หก การเลือกตั้งคณะเจ็ดคน ในเวลานั้น เมื่อพวกสาวกกำลังเพิ่มจำนวนขึ้น พวกยิวที่พูดกรีกพากันบ่นติเตียนพวกยิวที่พูดฮิบรู เพราะบรรดาแม่ม่ายของพวกเขาถูกทอดทิ้ง ไม่ได้รับแจกอาหารประจำวัน อัครทูตทั้งสิบสองคนจึงเรียกพวกสาวกมาประชุมกัน แล้วกล่าวว่า การที่เราจะละเลยพระวจนะของพระเจ้า มัวไปแจกอาหารก็ไม่สมควร เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย จงเลือกเจ็ดคนในพวกท่านที่มีชื่อเสียงดี เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และสติปัญญา เราจะตั้งให้พวกเขาดูแลงานนี้ ส่วนเราจะอุทิศตัวในการอธิษฐาน และในพันธกิจด้านพระวจนะ คนทั้งหลายก็เห็นชอบกับสิ่งที่กล่าวนี้ จึงเลือกสเทเฟน ผู้เต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อและพระวิญญาณบริสุทธิ์ กับฟิลิป โปโคลัส นิคาโน ทิโมน ปาเมนัส และนิโคเลาชาวเมืองอันติโอก ซึ่งเป็นคนเข้าจารีตในศาสนายิว คนทั้งเจ็ดนี้ พวกเขาให้มายืนต่อหน้าพวกอัครทูต แล้วอัครทูตก็อธิษฐานและวางมือบนตัวเขาทั้งหลาย การประกาศพระวจนะของพระเจ้าก็เจริญขึ้น และจำนวนสาวกก็เพิ่มขึ้นอย่างมากในกรุงเยรูซาเล็ม และพวกปุโรหิตจำนวนมากก็มาเชื่อถือ สเทเฟนถูกจับกุม สเทเฟนซึ่งเต็มเปี่ยมด้วยพระคุณและฤทธานุภาพ ก็ทำการมหัศจรรย์และหมายสำคัญใหญ่ท่ามกลางประชาชน แต่มีบางคนจากธรรมศาลาที่เรียกว่าธรรมศาลาของทาสอิสระ ชาวไซริน ชาวอเล็กซานเดรีย และบางคนจากซิลีเซียและเอเชียลุกขึ้นมาโต้แย้งกับสเทเฟน คนเหล่านั้นไม่สามารถต่อสู้ถ้อยคำที่ท่านกล่าวโดยสติปัญญา และพระวิญญาณบริสุทธิ์ จึงแอบสร้างพยานเท็จกล่าวว่า เราได้ยินคนนี้พูดหมิ่นประมาทโมเสสและพระเจ้า เขาทั้งหลายยุยงประชาชนและพวกผู้ใหญ่กับพวกธรรมจารย์ให้เกิดความวุ่นวาย แล้วเข้ามาจับสเตเฟนนำไปยังสภายิว ให้พวกสักขีพยานเท็จมาให้การว่า คนนี้พูดหมิ่นประมาทสถานบริสุทธิ์ และธรรมบัญญัติไม่หยุดเลย เพราะเราได้ยินเขาว่า พระเยซูชาวนาซาเรตจะทำลายสถานที่นี้ และจะเปลี่ยนธรรมเนียมที่โมเสสให้ไว้แก่เรา พวกสมาชิกสภาต่างจ้องดูสเตเฟน เห็นหน้าของท่านเหมือนหน้าทูตสวรรค์ พระธรรมกิจการของอัครทูตบทที่เจ็ด คำกล่าวของสเตเฟน มหาปุโรหิตจึงถามว่า เรื่องนี้จริงหรือ สเตเฟนจึงตอบว่า นี่แน่ ท่านพี่น้อง และพวกท่านที่เป็นผู้ใหญ่ ขอฟังเถิด พระเจ้าผู้เต็มด้วยพระสิริทรงปรากฏแก่อับราฮัมบิดาของเรา เมื่อท่านยังอยู่ในประเทศเมโสโปเตเมีย ก่อนไปอาศัยอยู่ในเมืองฮาราน และตรัสกับท่านว่า เจ้าจงออกจากเมือง และญาติพี่น้องของเจ้า ไปยังดินแดนที่เราจะสำแดงให้เจ้า อับราฮัมจึงออกจากแผ่นดินของชาวแคลเดียน ไปอาศัยอยู่ที่เมืองฮาราน หลังจากบิดาของท่านเสียชีวิตแล้ว พระองค์ส่งให้ท่านออกจากที่นั่นมาอยู่ในแผ่นดินที่ท่านทั้งหลายอาศัยอยู่ทุกวันนี้ แต่พระองค์ไม่ทรงโปรดให้อับราฮัมมีมรดกในแผ่นดิน ไม่ให้มีแม้แต่ขนาดเท่าฝ่าเท้า และขนาดเมื่อท่านยังไม่มีบุตร พระองค์ทรงสัญญาไว้ว่า จะให้แผ่นดินนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของท่าน และเชื้อสายของท่าน พระเจ้าตรัสอย่างนี้ว่า เชื้อสายของท่านจะไปอาศัยอยู่ในต่างประเทศ และคนในประเทศนั้นจะเอาพวกเขาเป็นทาส และจะข่มเหงพวกเขานานถึงสี่ร้อยปี แล้วพระเจ้าตรัสว่า และประเทศที่พวกเขาปรนนิบัติอยู่นั้น เราจะพิพากษา หลังจากนั้นพวกเขาจะออกมา และปรนนิบัติเรา ณสถานที่นี้ พระเจ้าจึงประทานพันธสัญญาแห่งการเข้าสุนัตแก่ท่าน เพราะฉะนั้นเมื่ออับราฮัมมีบุตรชื่ออิสอัค จึงให้เข้าสุนัตในวันที่แปด อิสอัคมีบุตรชื่อยาโคบ และยาโคบมีบุตรสิบสองคน ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเรา และบรรพบุรุษเหล่านั้นอิจฉาโยเซฟ จึงขายเขาไปยังประเทศอียิปต์ แต่พระเจ้าสถิตกับโยเซฟ ทรงช่วยให้พ้นจากความทุกข์ลำบากทั้งสิ้น ทรงให้มีความชอบ และมีสติปัญญาเฉพาะพระพักตร์ฟาโรห์ กษัตริย์ของประเทศอียิปต์ ฟาโรห์จึงตั้งโยเซฟให้ดูแลประเทศอียิปต์ และทุกอย่างในพระราชสำนักของพระองค์ ต่อมาเกิดการกันดารอาหารทั่วแผ่นดินอียิปต์ และแผ่นดินคานาอัน และมีความลำบากมาก บรรพบุรุษของเราจึงไม่มีอาหาร ยาโคบเมื่อได้ยินว่ามีข้าวอยู่ในประเทศอียิปต์ จึงใช้บรรพบุรุษของเราไปเป็นครั้งที่หนึ่ง พอครั้งที่สอง โยเซฟแสดงตัวให้พี่น้องรู้ และฟาโรห์ก็ทรงรู้จักญาติของโยเซฟด้วย โยเซฟจึงเชิญยาโคบบิดา กับบรรดาญาติของตนเจ็ดสิบห้าคนให้มาหา ยาโคบจึงลงไปที่ประเทศอียิปต์ และท่านกับบรรพบุรุษของเราก็เสียชีวิตที่นั่น พวกเขาจึงนำศพไปฝังไว้ในเมืองเชเคม ในอุโมงค์ที่อับราฮัมเอาเงินจำนวนหนึ่งซื้อ จากบุตรของฮาโมในเชเคม